ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
โอ
ทำไมท้อง
้
อะไรจ้ะ
นี่เก่งแทบตายมาตกทรายดูดทำอะไรไม่ได้โอ้พระเอกเรา
ทรายเหรอ
ทรายดูดนะ
แล้วมันลงไปได้ไงทรายอ่ะมันไม่ใช่โคลนเหรอ
ไม่ใช่โคลนมันคือทรายดูดพี่มันคือ non
แล้วมันลงไปได้ไงอ่ะ
มันคือ non Newtonian
ไม่ใช่ตมเหรอ
ไม่ใช่ต้มมันคือ non Newtonian ไม่ใช่ต้มต่อเต่าเหมือนกัน
เหม็นเต่าเธอสิ
เต่าอีกแล้วต่อเต่า
อะไรนะ
เต่าตมแล้วก็ non Newtonian โอ้ นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับพูดไปพูดมาชักงงครับ
มันจะจมแล้วอ่ะจ้ะ
ทรายดูดครับท่านผู้ชมครับเราลงไปปุ๊บทำไมมันถึงจมและทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่ตมมันไม่ใช่เต่าแต่มันคือ non Newtonian
แล้วมันจะมันจะหายไปแล้วอ่ะจ้ะ
ใช่ใช่ใช่โยนเข้าไปเลย
เออ
ชมเลยครับ
Did you know?
ทรายดูดคืออะไรครับ ทำไมเมื่อตกลงไปแล้วมันถึงขึ้นมาได้ยาก ทรายดูดจริงๆแล้วมันมีสถานะเป็นของเหลวหรือของแข็งกันแน่ เราจะมาหาคำตอบพร้อมกันจากการทดลองนี้ครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็มีแป้งข้าวโพดสองถ้วยน้ำหนึ่งถ้วยชามแล้วก็สีผสมอาหารครับ เริ่มจากเทแป้งข้าวโพดลงไปในชามสักถ้วยครึ่งแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปผสม ตามไปด้วยสีผสมอาหารครับ นวดส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันด้วยมือ ถ้าเหลวเกินไปก็ให้ใส่แป้งลงไปอีกหรือถ้าแข็งไปก็ให้ใส่น้ำเพิ่มลงไปเล็กน้อย ทีนี้เรามาสังเกตคุณสมบัติของแป้งข้าวโพดผสมน้ำกันนะครับ ถ้าลองเทมันดูหรือใช้นิ้วกดลงไปช้าๆมันก็จะไหลเป็นของเหลวนิ้วของเราก็จะค่อยๆจมลง แต่ถ้าลองกดลงไปแรงๆเร็วๆมันก็จะแข็งตัวเป็นของแข็ง นิ้วของเราก็จะไม่จมลงไปข้างล่าง จากการทดลองจะเห็นได้ว่าแป้งที่ผสมน้ำที่ได้ไม่ใช่ทั้งของแข็งหรือของเหลวเสียทีเดียว เราเลยเรียกว่าสสารที่มีรูปร่างไม่แน่นอนแต่เป็นสสารที่ไหลได้ เรียกว่าของไหล ซึ่งลักษณะของการไหลของแป้งข้าวโพดนี้เป็นการไหลแบบที่เรียกว่า non Newtonian นั่นก็หมายความว่ายิ่งออกแรงกระทำมากก็ยิ่งหนืดยิ่งแข็ง ในทางตรงกันข้ามถ้าเราออกแรงกระทำน้อยหรือช้า มันก็จะกลายสภาพเป็นของเหลวนั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เองสามารถนำมาอธิบายเรื่องของทรายดูดได้ครับ ทรายดูดเกิดจากน้ำผสมกับทราย ซึ่งจะเปรียบไปทรายก็คือแป้งนั่นเอง
ฉันดูพระเอกหล่อดิ
ให้พี่นาดูต่อนะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมครับลองนึกถึงเวลาที่ท่านผู้ชมเดินอยู่บนชายหาดนะครับที่มีน้ำทะเลไหลผ่านนะครับ ถ้าเราเดินช้าๆครับเท้าของเราก็จะจมลงนะครับ แต่ว่าถ้าเราเดินเร็วๆนะครับมีแรงกระทำที่มากขึ้น พื้นของชายหาดนั้นก็จะแข็งนะครับ เราก็จะดึงเท้าออกมาได้อย่างรวดเร็ว
จ้อมันเจออีกหลุมนึง
มันไม่ดูดแต่ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
เจออีกอันหนึ่งแล้วอันนี้อันนี้ไม่ใช่ทรายนี่เป็นโคลน
อะไรอีกอะ ก็ต้องดูต่อละแต่ต้องจบรายการแล้ว และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube และฮะ Facebook และ
นี่เมื่อไหร่จะจำได้เหรอ
อีเมลมีจดหมายมา เออมันชักจะเป็นเอกลักษณ์รายการแล้วนะครับ
น่ารำคาญจริง
ลาไปก่อนนะครับ เอ๊ะจะเอายังไงกันเนี่ยจะจะดูหนังหรือไม่จะทำอะไรกัน ไม่ทะเลาะกันนะครับ รักสามัคคีครับ สวัสดีครับ
Did you know คุณรู้หรือไม่